ค่ะท่านผู้ชมคะจากสภาวะการระบาดของโควิดเนี่ยนะคะในรอบแรกนะคะแล้วก็จนถึงเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่ารอบสองหรือว่าจะเป็นรอบใหม่เนี่ยนะคะธุรกิจก็ได้รับผลกระทบกันธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบมากเลยนะคะก็คือธุรกิจโรงแรมค่ะแต่เราก็จะได้เห็นการปรับตัวการพัฒนานะคะก็พยายามที่จะหาจุดแข็งมาเสริมนะคะและเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่าหาโอกาสอื่นๆที่เข้ามาเพื่อที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะพฤติกรรมของเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะคือเวลาตอนนี้อยากที่จะไปไหนกับเพื่อนเป็นกลุ่มหรือว่าจัดปาร์ตี้เนี่ยนะคะก็อยากจะไปแบบไม่ค่อยปะปนแล้วนะคะก็จะมีโอกาสหนึ่งค่ะที่ทางแขกรับเชิญในวันนี้ก็จะมาบอกว่ามีบริการอะไรยังไงเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่ต้องการจัดเป็น private party หรือว่าไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้บริการได้นะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะคือคุณทิโมธีวงศ์สว่างนะคะท่านเป็นผู้จัดการโรงแรม Riva Surya กรุงเทพค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณทิมค่ะก็เหมือนกันอ่ะคุณทีทิโมธีอันนี้คุณชาลอตแต่เราพูดภาษาไทยนะ
สวัสดีครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมพยายามพูดกันแล้วกันนะครับ
โอเคได้ค่ะเอ่อก่อนอื่นคุณทิมอาจจะแนะนำโรงแรมนี้ก่อนว่าเป็นโรงแรมอะไรอยู่ที่ไหนยังไงอะค่ะ
ครับ เอ่อโรงแรมของเรานะครับ Riva Surya นะครับก็อยู่แถวถนนพระอาทิตย์แถวเอ่อบริเวณปิ่นเกล้านะครับเอ่อมันติดแม่น้ำนะครับแล้วก็ติดถนนพระอาทิตย์ที่ดังๆไปหน่อยด้วยนะครับฮะเราก็เปิดที่นี่ประมาณ
ค่ะ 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 เพราะ
เก้า ปีแล้วนะครับ
ค่ะ ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยก็แขกก็อยู่เต็มตลอด
เต็มตลอดนะครับใช่ครับใช่
ค่ะแต่ว่าเป็นต่างชาติ
ส่วนมากก็เป็นต่างชาตินะครับก็ประมาณเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่างชาติแล้วก็
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คนไทยนะฮะช่วงนั้น
ค่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็สลับกันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของต่างชาติ
ค่ะตอนนี้ทราบว่าเรามีการจัดบริการขึ้นมาใหม่นะคะเป็นบริการเสริมนะคะให้สามารถที่จะท่องเที่ยวหรือจัดงานเลี้ยงเฉพาะกลุ่มได้นะคะเป็นบริการอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วนะฮะของเราก็มีร้านอาหารอยู่แล้วที่จะจัดได้เป็น private party แถวสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีห้องประชุมด้วยนะครับที่จะจัดได้แต่เสริมนิดนึงนะฮะเป็นเป็นเรือนะฮะชื่อภัทราวดีโชว์โบ๊ทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากนะครับเป็น สอง ชั้น แล้วก็เราจัดเป็น
ค่ะ
evening sunset cruise หรือเป็นบุฟเฟ่หรือเป็นเซตเมนูก็ได้นะฮะเป็นอาหารไทยหรืออาหารฝรั่ง เราก็ชอบเซตเป็นเป็น private นะครับเพราะว่าเราก็นั่งได้ถึงเอ่อยี่สิบ
ค่ะ
ถึง สี่สิบ คนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็น private party อะไรเงี้ยเป็น heavy cocktail snack แล้วก็เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยเราก็รับได้มากกว่านั้นอีก
ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นๆนะคะก็คือชื่อภัทราวดีก็คือจริงๆเป็นชื่อของครูเล็กอ่ะใช่ไหมคะเหตุที่โรงแรมสามารถที่จะนำเรือมาจัดได้นี่เพราะว่า
พัชรีครับ ครับ เพราะว่าเจ้าของของเรานะครับคุณสุภพันธ์นะครับเอ่อส่วนมากนี่เป็นเป็นเป็นบริษัทของเขาก็เป็นเอ่อเจ้าพระยา
ค่ะ
Express Boat นะครับ
เรือด่วนเจ้าพระยาค่ะค่ะ
เรือเรือเจ้าพระยาใช่ฮะแล้วก็น้องสาวของคุณสุภพันธ์คุณเล็กนะฮะคุณภัทราวดีครับ
ค่ะคุณเล็กครูเล็กพระใดก็เลยตั้งมีเรือลำนี้เป็นชื่อครูเล็กอยู่
ครับผม
เราก็เลยทำให้สามารถที่จะนำธุรกิจสองธุรกิจเนี่ยมาช่วยเกื้อหนุนกันได้
ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรือลำเดียวที่เรามีนะเราก็มีลำเล็กด้วยนะครับที่มาสองคนสี่คนหกคน
ค่ะ
เราก็เอาลำเล็กกว่านะได้ แล้วก็ไปที่เที่ยวที่ที่ในคลองอะไรอย่างนี้
ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมดูแล้วสนใจนะคะ และต้องการที่จะจัด private party นะคะ ก็หรือว่าจะไปล่องเรือเที่ยวกันเป็นกลุ่มเนี่ยนะคะ สามารถที่จะติดต่อผ่านโรงแรมได้
ได้ครับได้หมดเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ ก็ยังไงก็โทรมาถาม
ได้ครับ เราก็ tailor made ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แล้วแต่ที่เราอยากจะเป็น birthday party เอ่อ retirement party อะไรก็แล้วแต่ engagement wedding อะไรอย่างเงี้ยเราทำได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยากจะ join เป็น dinner ด้วยนะ เราก็มีอาหารเอ่อเป็นเมนูเป็นอาหารไทยนะครับ
ค่ะ
เอ่อดีมากเลยนะฮะ เราก็วิ่งไปที่พระรามแปดเรือพระรามแปดแล้วก็ไปที่เอเชียทีคแล้วก็กลับมาอีก
ค่ะ เราก็จะมีประมาณตั้งแต่ สอง ชั่วโมงถ้าสอง
ครับผม
ชั่วโมงก็เป็นเหมือน Sunset Cruise ก็มีเอ่อเป็นค็อกเทลให้
Sunset Cruise ใช่ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะนานกว่านั้นจะเป็นดินเนอร์ก็ประมาณ สามชั่วโมงใช่ไหมคะก็ทั้ง
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
Sunset แล้วก็ไปเป็นตอนกลางคืนเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทางโรงแรมเนี่ยถ้าบอกว่าจัดตังค็อกเทลเป็น Sunset Cruise เนี่ยมีอาหารอะไรยังไงบ้างบนเรือนะ เดี๋ยวคุณดิมพาดูนะคะ
ได้ครับผมยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะพอเราฟังจากคุณทิมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาฟังกับตัวจริงเสียงจริงค่ะ คือท่านเจ้าของทั้งโรงแรมแล้วก็เจ้าของเรือนะคะว่าการที่เราจะจัด private party หรือว่าท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ โดยแขกรับเชิญของเราคือคุณสุภาพันธ์พิชัยรณรงค์สงครามนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังจากท่านเองนะคะว่าเรือลำนี้มีประวัติมีความพิเศษยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณติ๋ม
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ คุณติ๋มเล่าหน่อยว่าเรือลำนี้ชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเรือภัทราวดีโชว์โบ๊ทค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ซึ่งก็เป็นชื่อของน้องนะคะ น้องเล็กของพี่ติ๋ม
ค่ะ
ก็ลำนี้เนี่ยเป็นเรือท่องเที่ยวนะฮะ เป็นเรือทานอาหาร
อ่าค่ะ
เป็นเรือที่เหมาะที่จะมีดนตรีเบาๆ ทานกลางวัน ทานเย็น ทานดู sunset ทำได้หลายอย่าง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นเรือที่จุผู้โดยสารได้ก็ประมาณสูงสุดก็ประมาณ สี่สิบ กว่าที่นั่ง
ค่ะ
สองชั้น
สี่สิบนี่ไม่เบียด
ไม่เบียดเลยค่ะ อันนี้นั่งสบายๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ล่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาล่องไปล่องมาประมาณ
ค่ะ
สอง ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
เราตอนนี้เรากำลังจะให้มี Sunset Cruise
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ Evening Cruise นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อท่านจะจัดเป็น Lunch Cruise ก็ย่อมได้ โดยที่โรงแรมเนี่ยจะจัดเป็นเมนูพิเศษให้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คุยกันได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ลำนี้เอ่อเป็นเรือที่เราต่อมาเองนะฮะ เป็นเรือเหล็กนะคะ
อืมเห็นสวยงามทีเดียวแล้วค่ะแบบทอง
ค่ะ
มีความเป็นทองด้วยนะ
มีความเป็นทองนะคะ
<laughs>
แล้วก็เป็นเรือที่ทำร้านอาหารมาโดยตลอด เมื่อก่อนนี้ก็มีร้านอาหารชื่อดัง
ค่ะ อ๋อ
มาทำกับเรานะคะ
อ๋อ ลำนี้เหรอฮะอ๋อค่ะ
ลำนี้ค่ะเอ่ยชื่อก็ได้ค่ะ
นึกว่าลำอื่น
สุพรรณิกา
ค่ะค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาทำเองโดยที่เป็นชื่อว่า
ค่ะ
River Surya Cruise นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำอาหารทั้งฝรั่งทั้งไทย
ก็สั่งได้เลือกได้ค่ะ
สั่งได้สั่งได้เมนูก็สั่งได้ แล้วก็ตอนนี้อากาศในมลพิษในกรุงเทพเยอะ
ค่ะ
ล่องแม่น้ำเนี่ยก็น่าจะสบาย อากาศเย็นๆ
โอ้ตอนวันนี้อากาศดีมากวันที่ถ่ายทำนี่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ sunset นี่เป็นอะไรที่สวยงามมากอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาชมแม่น้ำ
ค่ะ
ยามตะวันตกดิน แล้วก็ยามกลางคืน
ได้ค่ะ
อากาศบรรยากาศจะชื่นมื่นมากค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราท่านผู้ชมเราพาลงเรือนะคะ แล้วไปดูว่ามีอาหารอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ Sunset Cruise ในช่วง Sunset เนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ